สวัสดีนะครับเช้าวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ
300เอาบ่
วันนี้นะครับ ควายขายดีนะครับ ได้ขายหลายนะครับ แต่ว่าราคาอ่อนนะครับ ราคายังอ่อนๆอยู่นะครับ ควายหลักสามก็ได้ขายนะครับนี่นะครับ แต่ว่าส่วนมากโคมแม่ลูกก็หมื่นกว่าบาทนะครับ
แจ
15,000 20,000ครับ แบ่ง
สุดแล้วเด้ได้ขีดเถอะ เอา200ไปทันทีเดี๋ยวขอ200เอาหมู่8 200
อืม
บ่ ยายไปขีดเด้อขันใต้8ลงมา
อืม
ผู้ค่อย 8,000เดี๋ยวหาอยู่นี่นั่นสิขอเขาซื้อ
ทาง 18,000ป่ะ
ให้18,000
18,000
แต่ใจเวียดนามเพิ่นบ่ให้ปานนั้นดอก
<laughs> เอาเนี่ย
เอา8 200นั่นน่ะ ขอเกินเขา200
หนุ่มหน่อยนะครับ สูง130 นะครับ
บ่อย่าเล่นต่อตาซ้ำ
ครับหนุ่มหน่อยๆสูง130ครับ 18,000เหมือน
เรื่องขายพวกนั้นอยู่ ของดี
ครับ ซื้อเร็วนะครับ พ่นสีไปเกือบ 70-80% แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มีมาสวยนิดนึงนะครับ มันมาสวยดอกตลาดไอ้ ตะเวนมันขึ้นไวนะครับ แดดมาไวนะครับ
ขอหมูไป100ไปขอเกินเขา
เอา18,100วางแด
เดียว เขาให้เต็มอยู่
ว้าว ทางหามึง
มีแต่ผมรถผู้เดียวไหม ได้
เรียบร้อย
ไม่กี่ต่อ
<laughs> 17,800
เต็มยาววะ แพงกับข้างเจ้ากินไฟหรอเอาวะล่ะ เอาไว้เขียนบินมา ให้เต็ม
18,000เอาวะ ดัน ในห่างกันดันเรา200
เขียนใบมา
ดันกันที่200
ไปแพงเลย
15,000
ไปแพงแล้วขาย ว่าได้ลูก 5,000 ลูกซื้ออยู่ตลาดใหม่ 5,000 4,000
300
300ยังไงแม่
เอาอีก 300เหรอ
ตอนนั้น โอ้ย300 หลุด500ก็
เขาไม่ฉีดอีกกันนะ
หลุด500ที่ได้ก็ ลูกซื้อควาย
เอาได้อีก300อีก300เอาอีก300 300บ่ให้ได้นี่
ควายบ่มันยังไม่ขายบ่
เอา300เอาเขียน300เลย
300ยังไง
ก็ว่า7,000
27,000สูง130บวกนะครับ หนุ่ม หนุ่มอ้วนๆนะครับ
เบอร์นะเบอร์อยู่นี่นะโทรหานะ เข้มเข้มเอาตังเข้ม เบอร์แล้วมีเบอร์แล้วเบอร์ 300
7,000 เมียน
ครับ จบกันแล้วนะครับ 17,800 วนเอา เวียดนามก็ดันเรา200จนนะ <laughs> ดันเรา200จนได้นะ
มาลูกมา
ได้กันอยู่ข้าง
มีเชือก ครับ
แม่ลูกเจ้าบาทเลยมา
ขายแล้วครับไอ้23,000
23,000แม่ลูกนะครับ
สามตัวผมเอง
สามตัว
ขายออกคือ
23เลย โคมสามแม่ลูกครับ ครับ ครับเมียมันจอยนะครับ สองหนุ่มเนี่ย
23,000
ไปกันนะไปเนี่ย
เขาให้500แต่มันเท่าเขาขาย
สามตัว ครับ สูง120ตัวหนึ่งครับสูงกับเด็กน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ แม่ใหญ่นะครับ สองตัวสาวสาม ได้กี่เนี่ย15,000
5,000นะเขียน5,000นะเขียนมัน จะไปด้วยกันหมดทุกคนไหน
15,000นะครับ นี่ตัวสำนีนะครับ สูงประมาณ120บวกนะครับ120บวกนะครับ125 125นะครับ 15,000นะครับตัวนี้นะครับ สองตัว
ควายเป็นยัง6,000
สูงนะนะครับ สูงอยู่เกือบ104นะครับ
ประจำใจ
สองตัว49,000นะ140โอ้แม่สูง145บวกนะครับ แม่ลูก
ว่าจักเอา โอ้
ไปขายอะไรไปไหนเนี่ย
สองตัวซื้อที่อันขาย47,000
47,000แม่ลูกด้วยน้องครับ 47,000ลูกชายนี่140แม่145บวกนะครับ
รถเพิ่นกี่ออกนะครับ สามพระผู้เฒ่าถอฐานนะครับสอง
สองตัว47,000
กรุงเทพนะครับไปเจริญด่วนๆเลยนะครับรถเพิ่นกี่ออกนะครับ
เบิ่ง
เดี๋ยวจะบานนี่
นะครับ145บวกนะ หางน้ำเนี่ย ครับ ครับ อึ่งกับมีดเดียว
ไรลือเผา
อึ่งเผา ได้กันแล้วท่ามันโอ้ได้กันแล้วครับ เวียดนามมาให้13,000นะครับตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวกันว้า ถ้าเขาห้องกับขาดทึบไปแห้งหรอกเขาลงมาเขาโอ้โห
โอ้ ดูร่วมแล้วมันนี่ก็ราคาอ่อนอยู่นะครับ ราคายังอ่อนอยู่นะครับ
ว่า เอา3,300
13,000
เอา
ครับสูง125นะครับ
ขาย ตัวไม่มัน
มันนี่เวียดนามซื้ออ่อนนะครับ สูง125บวกน้ำประมาณหมื่นต้นๆนะครับหมื่น ครับ13,000 14,000